อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อนะคะฉะนั้นพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยก็คือทำให้แมวตัวใจของคุณเนี่ยแข็งแกร่งนะคะเจอรี่คือตัวนำปัญหาชีวิตเข้ามาสู่โลกภายในของคุณนะคะต่อจากนี้ไปนะไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะคะคุณรวบเป็นคำเดียวเจอรี่ แล้วหน้าที่ของคุณเนี่ยนี่คือแมวตัวใจของคุณหน้าที่ของคุณไม่ต้องอะไรมากไปกว่าว่าอยู่ในบ้านของตัวเองให้ปลอดภัยปิดประตูให้ดีอย่าให้เจอรี่เข้าบ้าน อย่าให้เจอรี่เข้าบ้านปิดประตูใส่หน้ามันเลยทำยังไงใช้ตาใจมองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึกก็เท่ากับปิดประตูใส่หน้าเจ้าเจอรี่ คุณต้องเริ่มสู้ คุณต้องเริ่มสู้ถ้าคุณไม่สู้คุณตายอย่างเดียว คุณตายอย่างเดียวคุณจะยอมใช้ชีวิตแบบตายซากอย่างนั้นแล้วก็ทางเลือกคุณนะ ทางเลือกคุณนี่คือชีวิตของคุณนี่คือความทุกข์ของคุณ ไม่ใช่ปัญหาดิฉันนะคะดิฉันรู้ปัญหาชีวิตดีจึงยอมที่จะทำเรื่องนี้ ที่จริงไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองด้วยควรที่จะเป็นหน้าที่ของคนใส่ผ้าเหลืองมากกว่าไม่ใช่คนฟอร์มนี้นะคะแต่ดิฉันคิดว่าถ้าไม่พูดเนี่ยคนจะเสียโอกาสเนี่ยเยอะนะคะ อ่านดูต่อไปนะคะ ดิฉันไม่ตำหนิในกรในขอในนู่นในนี่ละ เพราะดิฉันรู้ว่า นะเบื้องหลังเปลือกของนายกนายขออะไรต่ออะไรพวกนี้ ยังมีเนี่ยก็คือเจ้าเจอรี่เนี่ยหลากหลายที่มันกำลังเนี่ยคุมเกมเราอยู่เข้าใจไหมมันทำให้เราต้องพูดอย่างนั้นทำให้เราต้องทำไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ฉะนั้นคุณอย่าไปโทษใครคุณต้องเข้าใจการทำงานของข้างใน อย่าไปโทษเปลือกของเขาเปลือกของเขาก็แค่ทำในสิ่งที่เขาเจอรี่บอกฉะนั้นศัตรูของชาวโลกจริงๆนะคะไม่ใช่ในกรในขอไม่ใช่อะไรไม่ไม่ใช่กลุ่มคนสามัญด้วยเดี๋ยวพูดนะคะ นะคะแต่ เป็นเจอรี่ตัวเดียวเนี่ยเป็นศัตรูตัวเดียวที่กำลังคุมเกมของโลกนี้ทั้งหมดแล้วทำให้ ทำให้ประชากรโลกทั้งหมดนั้นนะเป็นลูกทาสนี่เป็นนายทาส เป็นนายทาสตัวจริงที่เรามองไม่เห็นต้องใช้ภูมิปัญญาของผู้เจ้ามาตีถึงจะแตก นะคะแล้วพวกเราเนี่ยทั้งโลกนี่แหละเป็นลูกทาสของนายคนนี้ตัวเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะเอาชนะยังไงเพราะว่านายทาสคนนี้เนี่ยมาได้สร้างเนี่ยกลไกนะคะกลไกเนี่ยระบบของโลกเนี่ยจนกระทั่งมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยยุ่งเหยิงไปหมดอ่ะดูภาพให้จบก่อนนะคะถ้าแมวอ่อนแอหนูจะร่าเริงถึงขณะคุมทั้งโลกเป็นนายทาสที่แท้จริงฉะนั้นคุณต้องสู้ ถ้าแมวแข็งแกร่งหนูจะเขินอายทำไมดิฉันใช้แมวกับหนูเพราะว่าต้องการให้มันเป็นศัตรูกันนะคะมันจะอยู่ร่วมกันเนี่ยไม่ได้ฉะนั้นคุณจะต้องให้วิตามินแมวทอมทำให้แมวตัวใจของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาที่จะสามารถเนี่ยนะปิดประตูเนี่ยนะเนี่ยใส่หน้าเจอรี่ได้ ตรงนี้คุณจะต้องใช้ยุทธศาสตร์เพราะนี่เป็นหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อทั้งกองทัพยุทธศาสตร์อันนั้นคุณต้องพึ่งพาความรู้ของพระเจ้า ไม่ใช่ไปพึ่งซิกมันฟรอยด์ไม่ใช่ไปพึ่งโซคราติสเพโตอะไรพวกนั้นใช้ไม่ได้ ซิกมันฟรอยด์ยิ่งเพ้อเจ้อใหญ่รู้ไหม เพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้ ซิกมันฟรอยด์นี่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองมากนะ นะ นะคะคุณมีของดีแล้วเข้าใจไหมคุณต้องรู้จักว่าเรามีของดีนะคะคุณต้องพึ่งเนี่ยความรู้ของพระพุทธเจ้า นะคะนี่ก็คือทำยังไงก็คือว่าพาตัวใจกลับบ้านทำเรื่องเดียวเท่านั้นพาตัวใจกลับบ้านกินยาแก้ทุกข์เรื่องเดียวเท่านั้น นะคะ พอเรื่องเดียวเท่านั้นเนี่ย ปัญหาทุกอย่างเนี่ยยังมีอยู่เหมือนเดิมคุณจะทำให้คนเนี่ยนะเกลียดคุณน้อยลงไม่ไม่ไม่ต้องเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นน่ะเป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยแค่เรียกว่ากินยาแก้ทุกข์แล้วก็ไม่เอาเรื่องคนอื่นมาปวดหัวกับตัวเองใช่ไหมปัญหาทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ คุณจะไม่ทุกข์ไปกับมันละ มะเร็งก็ยังไม่ได้หายไปคุณสามีก็ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมก็ใช่ไหมปัญหาการเมืองก็ยังนี่หลอกขอกแขกเนี่ยนะยังวุ่นวายเหมือนเดิมก็ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณกินยาแก้ทุกข์เนี่ยได้แล้วพาตัวใจกลับบ้านเป็นแล้วคุณจะไม่ขึ้นลงไปกับปัญหาเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะคุณจะกลายเป็นคนที่ทุกข์ไม่เป็น นะคะถ้าคุณเนี่ยสามารถทำอย่างนี้เนี่ยได้ไปเนี่ยเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกอิจฉา ถูกอิจฉาแม้ว่าภายนอกของคุณจะไม่มีอะไรดูแล้วเหมือนกับบอกมีไกด์เลยอะนะแต่คนเขาดูคุณนะเขาบอกโอ้ยนี่เธอทำใจได้ไงอะสามีเธอห่วยอย่างนี้เธอยังทำใจได้เหรอฮะลูกก็เป็นอย่างนี้เธอไม่ทุกข์เหรอนะพ่อแม่เธอขี้บ่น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 อย่างนี้ทำไมเธอไม่เห็นหงุดหงิดเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่จะเกิดกับคุณได้ถ้าคุณ พาตัวใจกลับบ้าน นะคะ แล้วคุณไม่ต้องคิดนะที่จะไปแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ไม่ตอนนี้เนี่ยนะคะในสองวันนี้ดิฉันจะพูดให้คุณรู้ว่าเรากำลังอยู่ในยุคมิคสัญญีอย่างไร นะคะ มิคสัญญีอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้นะคะภาพพวกนี้เนี่ยดิฉันจะจะต้องเอาขึ้นมาพูดเนี่ยอีกเยอะเลยอ่ะตรงนี้เอาไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้ก่อนเนี่ยภาพน่ารักมากนะคะเนี่ยเนี่ยสัญญาขันธ์ของเรามันก็มาป้อนข้อมูลเนี่ยเห็นไหมให้กับเนี่ยเนี่ยตัวสังขารใช่ไหมข้อมูลบวกลบอะไรอะไรเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยจะต้องพูดอีกเยอะเลยที่ดิฉันจะพยายามเนี่ยใช้ทั้งภาพการอธิบายที่จะช่วยคุณเนี่ยซาโตริ นะคะซาโตริเนี่ยนะได้ เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นนะคะนี่คือการพยายามทำความเข้าใจ การทำงานเนี่ยของจิตใจของเรา เนี่ยตัวสังขารตัวนี้เป็นตัวพระเอกเลยเจอรี่เนี่ยเป็นตัวพระเอกที่อยู่ข้างในที่จริงพระเอกมีสองตัว ทั้งทอมกับเจอรี่เนี่ยเป็นพระเอก นะคะซึ่งคุณจะต้องเข้าใจ โอเคนะคะหวังว่าคงเข้าใจแล้วอ่ะทุกคนนั่งหลังตรงค่ะ นั่งหลังตรง